พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ภาพรวมของภาระศูนย์กลางและหลักความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนการเสด็จกลับมาของพระองค์ สัปดาห์ที่ สิบสอง โครงร่างการกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ วันพุธ เลขโรมันสอง กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือเจ้าสาวผู้เป็นภรรยาของพระเมษโปดก คือเมืองบริสุทธิ์ คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ อาราบิกหนึ่ง อัครทูตโยฮันเห็นเมืองบริสุทธิ์ ถูกเตรียมไว้พร้อมแล้วดุจเจ้าสาว ได้ตกแต่งตัวไว้พร้อมสำหรับสามี วงเล็บหนึ่ง กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือเจ้าสาว กรณีนี้บ่งชี้ว่าเธอไม่ใช่เมืองฝ่ายวัตถุ แต่เป็นตัวตนแห่งกลุ่มชนสำหรับความอิ่มหนำของพระคริสต์ วงเล็บสอง ในฐานะเจ้าสาวผู้เป็นภรรยาของพระเมษโปดก กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือคู่ครองที่นิรันดร์ของพระคริสต์ อาราบิกสอง กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือการสำเร็จสุดยอดแห่งโรแมนซ์อันศักดิ์สิทธิ์ คู่สมรสแห่งจักรวาล คู่รักที่นิรันดร์ วงเล็บหนึ่ง หัวข้อของพระคัมภีร์คือโรแมนซ์อันศักดิ์สิทธิ์ของคู่สมรสแห่งจักรวาล ฝ่ายชายคือตัวของพระเจ้าเอง ส่วนฝ่ายหญิงคือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและไถ่ไว้ สัปดาห์ที่ สิบสอง วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า วิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อสอง ข้าพเจ้าได้เห็นเมืองบริสุทธิ์คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ซึ่งลงมาจากสวรรค์ โดยมาจากพระเจ้า ถูกเตรียมไว้พร้อมแล้ว ดุจเจ้าสาว ได้ตกแต่งตัวไว้พร้อมสำหรับสามี วิวรณ์บทที่ สิบเก้า ข้อเจ็ด ให้เราทั้งหลายชื่นชมยินดีและโลดเต้น ทั้งถวายสง่าราศีแด่พระองค์ เพราะการมงคลสมรสแห่งพระเมษโปดกนั้นมาถึงแล้ว และเจ้าสาวของพระองค์ก็ได้เตรียมตัวพร้อมแล้ว การที่กรุงเยรูซาเล็มใหม่เป็นเจ้าสาวคนหนึ่งย่อมบ่งชี้ว่า กรุงเยรูซาเล็มใหม่ไม่ใช่เมืองที่เป็นฝ่ายวัตถุ แต่เป็นบุคคลแห่งกลุ่มชนคนหนึ่ง สำหรับพระคริสต์แล้วเธอเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เพื่อให้พระองค์อิ่มหนำ หัวข้อของพระคัมภีร์คือโรแมนซ์อันศักดิ์สิทธิ์ของคู่สมรสแห่งจักรวาล ฝ่ายชายคือตัวของพระเจ้าเอง ส่วนฝ่ายหญิงคือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและไถ่ไว้ ทั้งในพันธสัญญาเดิมและในพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าทรงเปรียบผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรให้เป็นคู่สมรสและที่ประทับเพื่อตัวพระองค์เอง คู่สมรสมีไว้เพื่อความอิ่มหนำในความรักของพระองค์ ในฐานะเจ้าสาวของพระคริสต์นั้น กรุงเยรูซาเล็มใหม่ออกมาจากพระคริสต์ผู้เป็นสามีของเธอ และกลายเป็นคู่ครองของพระองค์ เหมือนดังเอวาที่ออกมาจากอาดามผู้เป็นสามีของเธอ และกลายเป็นคู่ครองของเขา เลือกอ่านข่าวสาร ในยุคคริสตจักรเราถูกมั่นไว้สำหรับพระคริสต์ ในวันมงคลสมรสจะเป็นยุคอาณาจักรพันปี ชีวิตสมรสจะอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ไปตราบชั่วนิรันดร์ ถ้าพิจารณาตามสภาพมนุษย์ กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือภรรยาฝ่ายมนุษย์ หนึ่งเล็บที่มีชีวิตและนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเมสสโปดกผู้เป็นพระเจ้าพระผู้ไถ่ ภรรยาฝ่ายมนุษย์นี้สามารถสมรสกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะเธอมีชีวิตและนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ คุณสมบัตินี้ทำให้เธอคู่ควรกับพระเจ้าพระผู้ไถ่ เนื่องจากเธอเป็นมนุษย์ เธอจึงสามารถเป็นภรรยาฝ่ายมนุษย์ของพระเจ้าพระผู้ไถ่ เนื่องจากเธอเป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ เธอจึงสามารถสมรสกับพระองค์ผู้เป็นตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพิจารณาตามสภาพพระเจ้า กรุงเยรูซาเล็มใหม่คือสามีอันศักดิ์สิทธิ์ วงเล็บเปิด พระเจ้าพระผู้ไถ่ในการแปรสภาพอันเป็นรูปธรรมที่สำเร็จสุดยอดของพระองค์ ซึ่งก็คือพระคริสต์ที่มีชีวิตและนิสัยของมนุษย์ วงเล็บปิด ของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรที่ได้รับการไถ่ ภรรยาก็คือมนุษย์ ส่วนสามีคือผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ ภรรยาฝ่ายมนุษย์สามารถสมรสกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะเธอมีชีวิตและนิสัยของตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ กายจริงกายเดียวนี้สามารถเป็นทั้งสามีและภรรยา เพราะกรุงเยรูซาเล็มใหม่นั้นศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของส่วนประกอบของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ กรุงเยรูซาเล็มใหม่เป็นภรรยาตามสภาพมนุษย์ และเป็นสามีตามสภาพพระเจ้า แต่ในฐานะสามีที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น กรุงเยรูซาเล็มใหม่มีชีวิตและนิสัยของมนุษย์ ในสภาพมนุษย์และในสภาพพระเจ้านั้น กรุงเยรูซาเล็มใหม่เป็นคู่สมรส เป็นภรรยากับสามี พระคริสต์และกรุงเยรูซาเล็มใหม่ในฐานะภรรยาของพระองค์จะกลายเป็นคู่สมรสแห่งจักรวาลไปตราบชั่วนิรันดร์ พระวิญญาณนั้นผู้เป็นการสรุปรวมของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอด ได้กลายเป็นหนึ่งกับผู้เชื่อทั้งหลาย ผู้ที่บัดนี้ได้สุกงอมอย่างเต็มที่จนกลายเป็นเจ้าสาว การสำเร็จสุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอด และการสำเร็จสุดยอดของผู้ที่ได้รับการบังเกิดใหม่ เปลี่ยนแปลงและได้รับสง่าราศีนั้น จะกลายเป็นคู่สมรสแห่งจักรวาล เพื่อมาสำแดงพระเจ้าตรีกภาพไปตราบชั่วนิรันดร์ การที่พระคริสต์จะสมรสกับเมืองฝ่ายวัตถุมาเป็นภรรยาของพระองค์นั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นี่ก็คือข้อพิสูจน์อย่างหนักแน่นว่ากรุงเยรูซาเล็มใหม่ไม่ใช่เมืองฝ่ายวัตถุ กรุงเยรูซาเล็มใหม่ในฐานะเจ้าสาวของพระคริสต์ไม่เพียงต้องสำเร็จสุดยอดเท่านั้น แต่ยังต้องได้รับการตกแต่งด้วย วันนี้เราต้องได้รับการตกแต่งและสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ด้วยกัน กับพระเจ้าพระบิดาในฐานะฐานที่เป็นทองคำ พระเจ้าพระบุตรในฐานะประตูที่เป็นไข่มุก และพระเจ้าพระวิญญาณในฐานะที่เป็นกำแพงเพชรพลอย กรุงเยรูซาเล็มใหม่ถูกตกแต่งด้วยทองคำบริสุทธิ์ ไข่มุกและเพชรพลอย ซึ่งก็คือถูกตกแต่งด้วยพระเจ้าตรีเอกภาพในฐานะที่เป็นองค์ประกอบ นี่ก็คือตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ที่สำเร็จสุดยอด ซึ่งได้นำตัวของพระองค์เองมาก่อรูปเข้าสู่ตัวเรา เพื่อทำให้เรากลายเป็นทองคำ ไข่มุก และเพชรพลอย เพื่อให้พระองค์ได้รับการขยายใหญ่ขึ้น เพื่อการสำแดงที่นิรันดร์ของพระองค์ ซึ่งก็คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่